เค้กสุกแล้วเราก็ออกจากเตาแล้วเราก็เคาะสองครั้ง เพื่อทำให้โครงสร้างของเค้กแข็งแรงนะคะ แล้วก็เอามาตัด อันนี้จะตัดเป็นเก้าชิ้นนะ กะกะให้เท่ากัน บางคนเขาก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดนะ หรือว่าเอาออกจากเตาก่อนก็ได้นะ เอ้ย เอาออกจากถาดก่อนก็ได้ แต่เราเอาไปขายอย่างเงี้ย ขายอย่างนี้เลยสูตรเมื่อกี้ก็ที่บอกเป็นสูตรที่จะทำขายเลยนะ ถ้าใครใช้เนยก็ใช้เนยแทนก็น้ำหนักเท่ากันกับน้ำมันนะ สี่ร้อยกรัมเท่ากัน ถ้าครึ่งสูตรก็สองร้อย อันนี้โรยหน้าเม็ดมะม่วงนะคะ ใครจะโรยอัลมอนด์หรือลูกเกดก็ตามชอบเลย แล้วแต่เลย ถ้าทิ้งไว้เนี่ย สักพักหนึ่ง สักวันหนึ่งอ่ะ มันก็จะฉ่ำมากเลยนะ ใช้กล้วยน้ำว้าก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกันเลย กล้วยน้ำว้าสวน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ